วันนี้คุณแนนก็มีเรื่องเล่าแล้วก็เป็นการตกผลึกของปีที่ผ่านมา มันเป็นปีที่คุณแนนได้เริ่มลงทุนอะไรหลาย ๆ อย่าง ลงทุนในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความถึงแบบเรื่องของการเงินนะ เวลาเราพูดถึงเรื่องของการลงทุนเนี่ยมันต้องเป็นเงินเท่านั้น แต่คุณแนนมองว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแนนถามคำถามตัวเองว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราตัดสินใจลงทุนอะไร แล้วคุณแนนก็มี 5 ข้อที่ให้ทุกคนได้ลองเปิดปีใหม่มา แล้วลองเอามาใช้กับตัวเอง เอามาปรับใช้ว่าสิ่งไหนที่เราเห็นว่าเอ้ยมันดีจังเลย เพราะว่าตัวคุณแนนเองก็ได้ใช้กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตเรามันมีความสุขจังเลย ทุกวันนี้รู้สึกว่าชีวิตเรามันง่าย ๆทำงานมีความสุข อยู่กับครอบครัวมีความสุข การเงินมีความสุขจังเลย และคุณแนนก็ได้ตกผลึก 5 ข้อมาให้ทุกๆคนได้เรียนรู้กัน การลงทุนที่ดีที่สุดที่คุณแนนรู้สึกว่าดีใจจังที่ตัวเองตัดสินใจปีที่ผ่านมา ดีใจจังที่อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ดีใจจังเลยที่เราตัดสินใจตั้งแต่ปี 2023 แล้วว่าเราจะโฟกัสตรงนี้ข้อแรกเลยคุณแนนดีใจมากที่ได้จัดเวลาลงทุนกับสุขภาพจิต สุขภาพใจ แล้วก็สุขภาพกายของคุณแนนคุณแนนรู้สึกว่าปีที่แล้วนู่นนะก่อนปี 2023 เนี่ยคุณแนนใช้ชีวิตแบบไม่มีวินัยมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้ลงทุนเวลากับความตั้งใจจริงๆนะแล้วรู้สึกว่ามันก็ได้แหละผลลัพธ์มันก็ได้ แต่มันไม่ได้แบบว่า ดูเสถียรเท่าไหร่ คุณแนนก็เลยตัดสินใจลงทุนเรื่องของสุขภาพจิตของเรา สุขภาพใจของเราคืออะไร คุณแนนใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น คุณแนนระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้นเอางี้ดีกว่าแล้วก็เมื่อก่อนเราคิดว่าเราแบบต้องมีเพื่อนเยอะแยะ คุณแนนก็ได้ลงทุนตรงนี้ด้วยการที่ถามตัวเองว่าเฮ้ยเราอยู่กับกลุ่มไหนเราสบายใจเฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเราสบายใจ ซึ่งคุณแนนก็ได้คำตอบแล้วว่าเฮ้ยเราอยู่กับตัวเอง เรามา take care self care ตัวเอง ทุกครั้งเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไปอยู่กลุ่มไหน แล้วเรารู้สึกว่าเราแบบมันไม่ใช่ที่ของเราเนี่ยนะคุณแนนก็ตัดสินใจที่ว่าถ้าอย่างนั้นเรามาลงทุนกับสุขภาพจิตของเราดีกว่า เพราะว่าไม่มีใครจะดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง อยู่กับตัวเองจัดเวลาง่ายๆนะออกไปวิ่งนอกบ้าน จัดเวลาง่ายๆนะฝึกสมาธิ 5 นาที 10 นาทีได้อยู่กับตัวเองจริงๆได้กลับมานั่งตกผลึกว่าวันนี้ตัวเองรู้สึกอย่างไร ตัวเองอยากสร้างชีวิตที่ตัวเองมีความสุขอย่างไร นั่นคือการลงทุนเรื่องของสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกาย และอยากทุกคนได้ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าเราจะกลับมาดูแลใจเราได้ยังไง ถ้าตรงไหนเราอยู่แล้วเรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ก็ให้เรากลับมาเยียวยาตัวเอง กลับมา healing ตัวเอง คุณแนนก็จะมีเทคนิคต่างๆ ที่เข้าไปเรียนจาก YouTube เข้าไปเรียนจากอาจารย์ ว่าเราจะอยู่ได้ด้วยตัวเอง healing ตัวเองยังไง บางครั้งเราก็มีความเจ็บปวดบ้างจากอดีตนะเรากลับมาลงทุนตรงนี้กับตัวเอง ตื่นเช้า ไม่ต้องเข้าโลกโซเชียลเลยก็อยู่กับตัวเองทำอาหารไปทำงานสร้างการบริการที่ดีเห็นไหมคะนั่นคือเราต้องมีความ awareness คือกลับมาดูแลใจตัวเองจริงๆแล้วปีนี้มันเลยเป็นปีที่แบบดูเสถียรน่ะอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแต่มันเสถียรมากกว่าปีที่ผ่านมาข้อ2คนนั้นลงทุนในด้านของทักษะมากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่อยากเก่งทุกอย่างเลยนะแล้วมันก็ทำได้ดีอะแต่มันไม่เลิศ <laughs> มันดีแต่มันไม่เลิศคนนั้นก็เลยถามตัวเองว่าแล้วจุดที่เราอยู่เนี่ยนะเราต้องลงทุนเวลาแรงของเราหรือปัจจัยที่เราเก็บไว้เนี่ยกับอะไรบ้างนะเราก็ต้องมานั่งถามตัวเองนะคุณแอนเป็น content creator ใช่ไหมคะคุณแอนต้องตัดต่อวิดีโอเองคุณแอนก็ลงทุนเวลากับการตัดต่อวิดีโอมากขึ้นนะทำให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะทำให้มันเป็นความ unique ของเรามากขึ้นทักษะอะไรอีกนะทักษะเรื่องของสมาธินะคุณแอนก็ไปโรงเรียนเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาคุณแอนค่อนข้างที่จะแบบไม่เป็น ตัวจับหลายอย่างและก็จะรู้ว่าเราต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นเราก็ลองมานั่งดูในงานที่เราทำจุดที่เราอยู่ซิว่าเราอยากที่จะใช้เวลา1ปีเนี่ยในการพัฒนาทักษะอะไรของเราให้เชี่ยวชาญจริงๆและคุณแอนเชื่อว่าถ้าเราสม่ำเสมอมุ่งมั่น1ปีเนี่ยมันจะเกิดความก้าวกระโดดมากๆเลยงานที่เราทำที่เรามองว่ายากเนี่ยมันจะเริ่มง่ายขึ้นมันจะเริ่มมองเห็นการพลิกแพลงมากขึ้นนะอยากให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้แล้วก็กลับมาดูตัวเองว่าเฮ้ยเราจะพัฒนาทักษะหรือความเชี่ยวชาญอะไรให้กับตัวเองในที่ที่เราอยู่ดีข้อที่3นะคะคุณแอนกลับมาลงทุนทางด้านของความรู้การเงินคุณแอนทำธุรกิจมาสักระยะหนึ่งเนี่ยนะแต่ว่าคุณแอนเลี่ยงในการดูแลการเงินตลอดเลยก็คือมีเงินเก็บแหละแต่ว่ามันไม่งอกเงยแล้วคุณแอนได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเดี๋ยวคุณแอนจะเอาให้ดูเป็นหนังสือที่ชื่อว่านะ The Richest Man in Babylon เนี่ยหนังสือเป็นหนังสือคล้ายๆแบบเขาทำเป็นแบบนิยายอ่านสนุกมากเลยแต่ว่าดีมากนะเอ้ยเราทำไมเราไม่เจอกันหลายคนอาจจะอ่านแล้วนะแต่ว่าคุณแอนรู้สึกว่าทุกคนอาจจะยังไม่ได้อ่านเหมือนคุณแอนนะเพราะว่าเราหนีการเงินมานานมากแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยคุณแอนอ่านก่อนนอนง่ายๆเลยคือไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะว่ามันนิยายนะแล้วแต่ว่าเป็นนิยายที่สอนเรื่องการเงินได้ดีมากทำให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยวินัยเราหายไปแล้วเราจะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นทาสของเงินเราเป็นเจ้านายของเงินแล้วคุณแอนก็ลงทุนทางด้านนี้เนี่ยตามหนังสือเนี่ยค่อยๆทำมันมีความกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งนะมีเงินในบัญชีเยอะขึ้นนะแล้วก็แบ่งไปลงทุนได้มากขึ้นทำให้เรามีแผนในการเกษียณเนี่ยแล้วเวลาเรารู้สึกว่าเรามีแผนน่ะมันดูแบบถึงแม้ว่าเดือนใดเดือนนึงเราอาจจะแบบว่ารายได้น้อยลงอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเรา secure เรามั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะคะให้ทุกคนไปลองหามาอ่านดูนะเศรษฐีชี้ทางรวยสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคุ้มมากกับการลงทุนให้กับตัวเองหาหนังสือที่เรารู้สึกชอบใจ แล้วเราก็ลงทุนความรู้เนี่ยกับตัวเองแล้วก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันข้อที่4การลงทุนอันที่4ที่คุณแนนรู้สึกคุณแนนชอบมากก็คือการลงทุนด้านของความสัมพันธ์นะไม่ใช่ไปเปย์ผู้ชายนะการลงทุนคุณแนนถึงบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันเป็นเวลาเป็นความสนใจของเราคุณแนนลงทุนด้านของความสัมพันธ์อย่างไรนะคุณแนนก็ให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นนะปกติก็ไม่ค่อยโทรหาคุณแม่เท่าไหร่ส่ง message ไปก็นานๆทีก็จะแบบทักทายแล้วก็โทรหาอยู่ไหนนั้นของคุณแม่แล้วก็ของคุณแฟนเนี่ยก็จะแบบการลงทุนก็คือลงทุนเรื่องของด้านอารมณ์เมื่อก่อนเราอาจจะแบบปี๊ดๆกับเขาปีที่ผ่านมาคุณแนนก็จะบอกกับตัวเองว่าให้ชมเขาเยอะๆบางทีอาจจะมีอะไรที่เราขัดใจเนี่ยแล้วเราก็ด่าเขาเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดผลดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเราจะชมเขาเยอะๆให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในความเป็นแมนนิดหนึ่ง บางครั้งเราเป็นผู้หญิงทำงานเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะบังคับเขาตลอดเวลาสงสารเขาเหมือนกันเวลาเราอยู่ที่บ้านหรือเราเลิกงานแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นแบบเป็นผู้หญิงให้เขาได้ดูแลเราบ้างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ดูคลิปนี้นะคะอยากให้ทุกคนลงทุนเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือเราไม่มีแฟนเนี่ยก็เป็นเพื่อนก็ได้นะให้เราไปกินข้าวกับเพื่อนที่รู้สึกว่าเราคิดถึงเขาจังเลยนะเป็นเพื่อนที่ดีจังเลยนะไปดูแลเขาบ้างบางทีเราอยากได้ความช่วยเหลือจากใครสักคนนึงเนี่ยแต่เราไม่เคยเข้าไปดูแลจิตใจเขาเลยเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะไม่แข็งแรงมีอะไร ช่วยเหลือได้แล้วก็ช่วยเหลือตามกำลังที่เรามีนี่คือการลงทุนด้านของความสัมพันธ์แล้วชีวิตเราจะมีความสุขมากเลยอะแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีคนข้างๆเราให้เราอุ่นใจอะเวลาที่เราแบบเหนื่อยบ้างก็มีคนอยู่ข้างๆเราเพราะว่าเราลงทุนเวลาที่อยู่ข้างๆเขานั่นเองต่อไปข้อที่5นะคะอันนี้คุณนันก็ชอบมากเลยจริงๆมีหลายข้อเนาะแต่เอามาแค่5ข้อก่อนข้อที่5คือการลงทุนด้านของสิ่งแวดล้อมบ้านที่อยู่เนี่ยคุณนันก็ทำให้มันแบบสะอาดนะให้มันแบบง่ายๆ simple กินง่ายๆแต่ว่าสุขภาพดีด้วยนะทำอาหารที่มันดีต่อร่างกายเราจะได้ไม่ต้องไปแบบซื้ออาหารเสริมเยอะนะอาจจะซื้อบ้างแต่ว่าก็จะน้อยมากนะคะแล้วมันจะทำให้เราแบบมีแรงอ่ะมีกำลังใช้ชีวิตต่อไปมีแรงในการทำงานผิวพรรณเปล่งปลั่งสิ่งแวดล้อมมีอะไรอีกนะเรื่องของผู้คนอย่างเงี้ยคุณแนนก็จะเลือกในการที่จะแบบไปพบปะคนที่แมทช์กับเป้าหมายเราบางทีเราอยากไปหลายกลุ่มมากนะผู้คนต่างๆเนี่ยแต่บางทีมันกระจัดกระจายเราก็เลือกทีนี้เฮ้ยเราอยากไปทำกาแฟเป็นมืออย่างเงี้ยเราก็ไปอยู่กับพี่ๆที่เขาทำกาแฟอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึก happy มากสิ่งแวดล้อมสำคัญมากค่ะนะถ้าเราอยู่ในเมืองไม่ได้อยู่แบบดอยหรือป่าเขาเหมือนคุณแอนเนี่ยเราก็ลองดูซิว่าในกรุงเทพมีที่ไหนให้เรารู้สึกฮีลใจบ้างถ้าเราเจอความเครียดในที่ทำงานเยอะเกินไปเราก็ต้องลองไปฮีลใจตัวเองด้วยเลือกสิ่งแวดล้อมที่เราออกไปฮีลใจคุณแอนก็จะมี budget หนึ่งนะพา partner ไปดอยไปเขา ไปนอนสบายๆชิลๆ unplug นะตัดรู้สึกว่าสิ่งที่เราเป็นหน้าที่ต่างๆบ้าง นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมทางด้านของสถานที่ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ตัว 5 ข้อนี้เนี่ยเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดเลยให้กับตัวเอง เราจะรู้สึกใช้ชีวิตแบบละมุนมากขึ้น รู้สึกว่าเฮ้ยเราอุ่นใจจัง รู้สึกฮิวใจจัง แล้วนั่นแหละเราถึงจะมี energy ออกไปใช้ชีวิตออกไปทำงาน เราจะเป็นพลังบวกให้กับผู้คนรอบข้างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณแนนก็ต้องขอขอบคุณ KK โปรตีนพืชออร์แกนิกที่คุณแนนใช้ดูแลสุขภาพกายของคุณแนนมาตลอดเลย แล้วก็ทาง KK เนี่ยเขาก็บอกคุณแนนว่าคุณแนนจะสนับสนุนห้องเรียนความสุขเนี่ยไปอีก เพื่อที่จะให้พวกเราได้มีสุขภาพใจสุขภาพกายที่ดี คุณแนนก็จะชงดื่มตลอดเลยนะทุกวันเวลาออกไปออกกำลังกาย หรือช่วงบ่ายๆคุณแนนรู้สึกเหนื่อยๆโปรตีนไม่ถึงเนี่ยก็จะแบบมีติดตัวตลอดเลยนะคะ ไปไหนคนก็ถามว่าดื่มอะไรก็ดื่ม KK ค่ะ ให้เราไปหาซื้อกันได้นะคะ อันนี้เป็นแบบ favorite ของคุณแนนเลย เป็นแบบ plant protein ก็คือมีไฟเบอร์มีโปรตีนต่างๆ ให้เราแบบเติมพลังงานเรากัน แล้วก็เหมือนเดิมค่ะคุณแนนจะแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับคนที่สนใจเติมโปรตีนระหว่างวันนะคะ ลิงก์สมุดเล่มนี้นะเศรษฐีชี้ทางรวย ให้เราไปลงทุนเรื่องของการเงินมากขึ้น ลงทุน mindset เราดีๆนะเราจะรู้สึกว่าเราไม่เป็นทาสของเงินอีกแล้ว เราจะเป็นเจ้านายของเงินแล้วเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้ ถ้าวันนี้เราไม่มี mindset ที่ถูกต้องเงินเข้ามามันก็ออกไปมันจะไม่มีการเพิ่มพูนมากขึ้นนะวันนี้คุณแนนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ปีนี้ปี 2024 เนี่ยลงทุน 5 ข้อนี้กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าปีนี้มันต้องเป็นปีของเรา ต้องบอกแค่นี้ ปีนี้มันต้องเป็นปีของเรา ให้เราลงทุน 5 ข้อตัวนี้สม่ำเสมอ ให้เราสบายๆนะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง คุณแนนชอบให้ทุกคนเน้นสม่ำเสมอ ไม่ใช่แบบตุ้มทีเดียว สม่ำเสมอนิดหน่อยทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วนั่นแหละมันจะกลายเป็นนิสัยที่อยู่ยงคงกระพัน ปีหน้าเราก็จะเป็นแบบนี้อีก วันนี้คุณแนนแล้วก็ห้องเรียนความสุขและ KK โปรตีนพืชออร์แกนิกยืนหนึ่งด้านโภชนาการอาหารจากพืชลาไปแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกาย สุขภาพการเงิน สุขภาพความสัมพันธ์ สุขภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีกันวันนี้สาธุนะคะ วันนี้คุณแนนไปก่อน สวัสดีค่ะ